สวัสดีค่ะ พบกับมินนะคะ ในช่อง Vitamintbeauty เหมือนเคยนะคะ วันนี้มิ้นจะมาพูดถึงคุยกันเนาะทุกคน พูดถึงวีรกรรมตอนสมัยเด็กนะคะ
เริ่มกันที่แบบความฮอตก่อน โอเคไหมทุกคน คือสมัยก่อนเนี่ยมิ้นเนี่ยฮอตมาก ฮอตขนาดแบบ มีแฟนเป็นสิบหมายถึงว่าไม่เห็นหน้าสักคนนะคะ แต่ว่ามีโทรแฟนในโทรศัพท์เป็นสิบคนสิบกับสิบกว่าคนนะเอาง่ายๆทุกคน ก็คือแบบ เขาเรียกว่าไงอะคือเราเป็นคนที่แบบชอบโทรศัพท์มาก เป็นคนที่แบบว่าชอบแบบโทร แบบบางทีอะเรายายเราเป็นคนที่แบบขายของใช่ปะก็จะเป็นขายพวกสมุนไพรเขาจะทำผลสมุนไพรขายนะคะ แล้วก็เดินขายตามบ้าน ซึ่งเราก็ไปด้วย ถ้าเราเห็นโทรศัพท์ปุ๊บเราก็ไปขโมยโทร ขโมยโทรหาแม่อะไรเงี้ย แล้วเราเป็นคนชอบโทรศัพท์ใช่ปะ แล้วก็ช่วงนั้นก็คือเราอะคือเด็กอะแล้วเราก็มีแฟนไว้ทุกคนแล้วมีแฟนเป็นสิบคบกันแบบ ใครมั่งอะไรมั่งไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางคนก็ไม่เคยเห็นหน้านะคะ คือแบบเขาก็แบบโทรกันมาแบบ <laughs> ตอนนั้นเราก็เพิ่งมีโทรศัพท์ใช่ปะเราก็แบบ ให้เบอร์คนแบบไม่กี่คนอะแต่คนที่โทรมาเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เราคุยกับใครบ้างแล้วเราก็เราคบกันสิบกว่าคนนะทุกคน อันนี้คือมันเป็นเรื่องตลกนะคะ แล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันโทรมาพร้อมกันน่ะ เออ มันแบบถึงกับฮอตมากๆนะคะ ก็เลยแบบ แต่เขาอะน่าจะรู้จักเราหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าช่วงนั้นคือแบบเราฮอตทุกคนเราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วมันโทรซ้อนกันมาเว้ย แล้ววิธีการรับโทรศัพท์ของเราอะตลกมากทุกคนก็คือเราก็รับโทรศัพท์ใช่ปะแล้วก็บอกว่า ฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเราทำอะไรอยู่แล้วมีคนโทรซ้อนเข้ามาเว้ยแล้วก็แบบ ตัวเอง พอดีว่าแม่เราโทรมาอะไรอย่างเงี้ย พอเราโทรรับอีกคนนึงปุ๊บอีกคนนึงเว้ยมันโทรมาก็บอกว่าตัวเองแค่นี้ก่อนนะพอดีว่า พี่เราโทรมาอะไรเราโทรกลับคือแบบวันนึงไม่ได้คุยนะก็คือแบบมีมัวแต่แย้งว่าใครโทรมาใครโทรมาแล้วคราวนี้คิดในใจว่าแบบเฮ้ยแบบใครต่อใครเราคบคนเยอะไปหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าเราก็มีน้องสาวสองคนเราให้น้องสาวเราบอกเลิกให้ดีกว่า ทุกคนแล้วแบบ สงสารเหมือนกันนะบางทีแบบคุยกันมานานมากๆแบบห้าเดือนอะไรเงี้ยคือไม่เห็นหน้านะแบบคุยเฉยๆทำสมัยเด็กอะคุยแบบคุยเฉยๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง <laughs> คุยได้ยังไงก็ไม่รู้ก็เลยเริ่มให้น้องนะคะบอกเลิกทีละคนแล้วเราก็จะ เก็บคนที่แบบเรารู้สึกว่าเราคุยแล้วเราชอบไว้ซึ่งแบบเราก็จะบอกเลิกคนอื่นนะคะว่าแบบ ให้น้องเป็นคนพูดว่าแบบพี่มิ้นท์น่ะ แบบมีคู่หมั้นแล้วอย่ามาคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยแสบมากคือแบบไปบอกเลิกเขาประมาณหลายคนมากๆนะคะจนเหลืออยู่แบบสองคนเออนั่นแหละประมาณนั้นเราก็คบกันอยู่สองคนนะคะ คบกันสองคน ก็ประมาณนั้นแล้วก็มาตัดสินใจอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเราจะคบสองคนเนี่ยคู่มาตลอดนะคะจนแบบไม่อยากจะพูดเนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเราการที่เราคบแบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายเราก็ เลือกนะคะ เลือกแล้วก็แบบ คือมันเหมือนวันทองอะเหมือนแบบเรามีความรู้สึกดีคนนี้ดีกับเราจังเลยแล้วคนนี้เราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ เลิกยากนะอันนี้คือวีรกรรมที่หนึ่งที่เรามีนะคะซึ่งทุกคนแบบญาติเราอะก็รู้นะพ่อแม่มันก็น่าจะรู้แต่มันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่ได้ไปหาเขาแล้วก็ คนที่เราคุยเราไม่เห็นหน้านะ เคยแบบบอกให้มาผ่านหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ก็มีนะ เพราะว่าตอนนั้นคือเราแบบมันเป็นเด็กที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นสู่ช่วงวัยรุ่นแล้วมันแบบ มันอยากมีแฟนไปเองอะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจความหมายว่าแฟนคืออะไรหรอก เราก็ให้เขามาผ่านหน้าบ้านใช่ปะ แล้วคนนั้นหน้าตาไม่ดีเราเลิกเลย คือแบบขนาดคุยกันมานานแล้วไม่เคยเห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นวีรกรรมที่แบบตลกดี แล้วก็ ตอนที่เราแบบสมัยเด็กๆอะค่ะ ตอนที่เราอยู่แบบประมาณปหก ปหกนะ ย้ำ แล้ว ก็จะมีแบบ เอ่อ การกระโดดยางกันเกิดขึ้นนะคะทุกคน มีการเล่นยางเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย มันก็จะมีคนที่เอายางมา เออ ประมาณนั้น แล้วซึ่งเราอะ ไม่รู้ว่าเราไปทะเลาะอะไรกับคนที่มันเอายางมาเว้ย ก็เลยแบบมีปัญหากัน สรุปทุกคนได้เล่นยางเราไม่ได้เล่นเว้ย ก็ว่าเจ้าของยางอะมันทะเลาะกับเรา แล้วเราก็ทำยังไงอะ หาวิธีไปง้อเจ้าของยางเพื่อที่จะได้เล่นยาง เพราะว่ามันแบบมันสนุกมากอะ การที่เรากระโดดยางอะทุกคน เราก็เลย เหมือนไปง้อเขาอะ ด้วยแบบ เราแบบรู้ว่าเราทำอะไรผิดอย่างเงี้ย เราขอโทษนะอะไร เราขอเล่นยางเว้ยทุกคน คือแบบ แค่เล่นยางอะ หลังจากนั้นมาเว้ย ความที่เราแบบเราเก็บกดว่าแบบทำไมกูต้องขอโทษแบบอะไรประมาณเนี้ย แล้วตอนนั้นอะเราก็เลยเป็นเจ้าแม่ยางเลย เราทำยางเองเลย เราซื้อยางมา แล้วเราก็มาร้อยเองเลย เราก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นหัวโจกในการมียางทุกคน คนที่มียางคนนั้นอะเราต้องไปง้อเขา แล้วเราก็ได้เพื่อนกลุ่มนั้นมาเล่นยางกับเรา เพราะเราอะเรามียาง เราบอกว่าเรามียางนะ เออ มันก็เล่นคนละกลุ่มกันสิ เพราะว่า แบบเราก็ต้องไปพึ่งคนที่มียางก็ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยเลยทุกคนเลยขอแบบวิตามินซีกันนะ ช่วงนี้โควิด วิธีการเดี๋ยวขอนอกเรื่องนึงอะค่ะ วิธีป้องกันโควิดเนี่ยเบื้องต้นก็คือ อ่ะโอเคใส่แมสดูแลตัวเองและแอลกอฮอล์แบบนี้หลีกเลี่ยงผู้คนมากมายนะคะ หรือว่ากักตัวอยู่บ้าน แต่ว่า สิ่งที่แบบบางคนเนี่ยเขาทำงานที่ จะต้องยังไงก็ต้องไปอ่ะ วิธีการแก้ไขก็คือโควิดเนี่ยมันจะลงคอก่อนใช่ไหม คือเข้าปากเข้าจมูกเข้าอะไรก็ใช่มันจะมาพังอยู่ตรงคอก่อน ทำให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บคอ พอเจ็บคอสักพักนึงมันก็จะลงปอดใช่ไหม เราก็จะต้องแบบดูแลบริเวณคอเราก่อน อย่างเช่นแบบบ้วนน้ำน้ำบ้วนน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีมันจะมี ตัวที่แบบฉีดอะไรสักอย่างนึงอะ มิ้นอ่านในดูใน TikTok มาเขาแบบใช้กันนะคะ ก็คือเป็นการแบบรักษาเบื้องต้นให้มันลงไปสู่ปอดยากนะทุกคน อันนี้ก็คือกินวิตามินซีรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเจ็บคอวะ แต่ว่าเมื่อวานกินเกี๊ยวทุกคนเกี๊ยวมันทิ่มคอ เล่าวีรกรรมอะไรอีกดีอะ จะบอกว่ามิ้นอะ ดูคุยกับคนอื่นมากดูแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะคะมิ้นไม่ค่อยออกไปไหนไปเที่ยวไหนกับกับแบบข้างนอกนะอย่างเช่นแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่เคยออกเลยเคยแค่ครั้งเดียวในชีวิต คือตอนนั้นอะมิ้นอยู่ปมสามแบบเป็นวัยที่ เอออยู่มสามอะกำลังไอ้นี่เลยอะแบบเขาเรียกว่าเฮลอะทุกคนกำลังแว้นเลยอะ <laughs> ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบฉันต้องแว้นกับเพื่อนแล้วแบบ เออแล้วคนที่เป็นตัวจังหวัดอะเขาเข้ามาประกวดซึ่งเราอะกับเพื่อนเราอะก็ไม่ได้แข่งเว้ยเราอะจริงๆกับเพื่อนเราอะมันต้องแข่งเพราะว่ามันร้องเพราะว่าเขาจะส่งมันไปแข่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แข่งเพราะว่าคนที่มาร้องอะแม่งเสียงดีเสียงดีแบบโคตรเสียงดีอะแล้วเราแบบรู้สึกว่า ทำไมวะตอนนั้นอะเราไปแข่งอะเอ้ยไม่ใช่ที่โรงเรียนเราคือเราไปแข่งที่โรงเรียนเขาแล้วจะมีการแบบเอาเอาตัวแทนนักเรียนที่ร้องเพลงได้ไปร้องซึ่งครูเราบอกว่าไม่ต้องร้องหรอกกลับโรงเรียนเถอะซึ่งเราแบบทำไมอะเราอะอยากที่จะลองแข่งดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเพื่อนเราเว้ยทั้งแก๊งขี่มอเตอร์ไซค์กันไปอะบุกโรงเรียนนั้นเพื่อที่จะไปขอเขาประกวดร้องเพลงเว้ยแต่ว่าไม่ทันแล้วเขาประกาศ คนที่ได้รางวัลไปแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเรามาถึงขั้นนี้แล้วนะเว้ยเราแบบครึ่งทางแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้ประกวดอะแบบแต่เราก็จะต้องแบบไปหาอะไรทำกันนะวันนั้นก็เลยทุกคนไปโลตัส ตรงโลตัสจังหวัดชัยนาทเธอไม่เป็นเด็กชัยนาทใช่ปะก็ไปโลตัสจังหวัดชัยนาทเว้ยแล้วแบบคือแบบขี่กันเฮลมากแบบ ไม่น่าจะรอดกลับมาด้วยซ้ำตอนนั้นอะทุกคนคือมิ้นอะเฮลแบบใครที่มาขี่ข้างๆมิ้นแล้วมาขี่แซงมิ้นอะคือมิ้นขี่แบบกับไอ้เพื่อนมิ้นอะขี่แบบไม่ให้มันแซงเลยเว้ยมิ้นก็บอกว่าอย่าให้มันแซงอะไรเงี้ยแล้วคือเพื่อนนั่งหน้าแล้วเพื่อนเป็นคนที่ขี่รถแข่งใช่ปะแล้วเราขี่รถไม่แข่งเว้ยแล้วเพื่อนอะแล้วบอกเราอยากอยากจะจับโอบไปข้างหลังแบบนี้แล้วลองขี่เหมือนคนอื่นเขาอะแม่งเขาแบบมึงทำได้ยังไงคือแบบกลับไปคิดแล้วแบบดีนะมึงไม่ตายแล้วแบบเราก็ทำอย่างนี้แล้วเพื่อนเรานั่งข้างหน้าเราขี่เว้ยขี่เร็วมากทุกคนแบบ มันนึกถึงตอนนี้แล้วแบบเราไม่คนแบบมันรับตัวเองไม่ได้ไม่ไหวอะช่วงนั้นน่ะนะคะแต่ว่าครั้งเดียวนะหลังจากนั้นเราก็จะอยู่บ้านทำเราเราเลิกเรียนมาอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่บ้านเราทำงานบ้านล้างจานกวาดบ้านถูกวาดบ้านถูบ้านทุกวันทำกับข้าวเองอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างอืม เรื่องที่จะบอกทุกคนก็คือแบบไม่เป็นไรทำกับข้าวไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่อร่อยทุกคน แบบไม่รู้ว่าเราเป็นคนปรุงไม่ค่อยอร่อยอะถึงแม้ว่าเราจะทำแค่ไหนมันก็แบบมันก็ไม่อร่อยมันก็มีบางอย่างที่แบบ กินได้อย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นวีรกรรมของมิ้นนะคะทุกคนก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ซึ่ง ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรนะคะก็แบบบอกมิ้นใต้ล่างได้แล้วก็จะมาพูดกันนะคะทุกคนจริงๆอะมันมีเยอะมากเลยไม่ยกตัวอย่างแบบ ที่แบบรู้สึกว่ามันตลกดีแล้วก็มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกับชีวิตมิ้นเนี่ยเออให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเหมือนเป็นการเล่าประสบการณ์แล้วก็
สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามมิ้นมาถึงตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วก็รอดพ้นจากสถานการณ์โควิดไปด้วยกันนะคะ สู้ๆ แล้วก็ขอให้ไม่ติดไม่เป็นไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย